เอาลงก็เอาลงครับ ตาทองตาตาทองสไลด์สไลด์
เอา มันทำไมไม่ทำงานล่ะ
เอา
มีงานดู
ฮะ
มันมีสองอันไม่ได้แล้วรีโมทอ่ะ
รีโมทเล็ก นั่น
อ๋อรีโมทนี่นี่นะ
ตาทอง ตาทองนี่ไม่ผ่านเนี่ยตาทองถ้าขับคันนี้ไปลงไม่ได้แน่นอนผมว่านี่ เอาลงครับเพื่อจะย้ายรถ ขุนแตน
วันนี้แล้วเขาใช้
อ๋อ อีตุกตุกครับขึ้นสไลด์หกล้อ ไปทางกรุงเทพคืนนี้ คันนี้รวมค่าวินเจ็ดแสนครับ เดี๋ยวพามาดูครับ เครื่องไดฮัตสูสามสูบ เกียร์เป็นเกียร์ใหญ่นะครับตอนนี้ช่วงล่าง เต็ม อ่า เป็นรถ แอล พี จี ตอนนี้ขึ้น ของรถทีมงาน นครลำดวนสไลด์นะครับ มารถสวย เอามาลงเพื่อจะถ่ายรถให้ครับรถอู่ช่างป๊อก จัดส่งกรุงเทพอีกทีหนึ่ง ไอ้ไอ้นั่นตัวไอ้ แบตไอ้นี่แบตอีกตัวหนึ่งอะหนีบยัง มันต้องมีเอาสายอะ
เขาต่อไปแล้ว
มันมีสาย
สายไหน
เขาต่อไปแล้ว
จริงเหรอ เอา
เนี่ยใช้งาน
เออก็ใช้งานนั่นแหละเขาเปิดแล้ว
นี่ไงไฟเขียวมาเลย
ก็นั่นแหละไฟตัวนี้ไม่เห็นขึ้นเลย ไฟขาดก็ไม่เห็นขึ้น
บางบางโอ๊ตเล่นเส้นแล้วบางโอ๊ตสไลด์หลอน
อ่า
ทิ้งแต่ซองบุหรี่ไว้ให้ดูตามหน้าเลย
ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ตาทองมือใหม่ครับ ตาทองไม่เคยจับจับแต่สิบล้อ
ไม่ติดเลย สตาร์ทแล้ว
ฮะ เอาครับลงแล้ว โอ้ยตายตายจังสิตาทอง ตาทองนี่ไม่ผ่านนี่ถ้ารถไม่ถึงนี่ไม่ผ่านเลยดิอย่างงี้ อีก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  อ่ากำลังลงครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตั้งเลย ตั้งเลยตั้งเลย ตึง เอาลงเลยครับ วันนี้หน้าที่จำเป็นของตาทอง ทุกวันขับแต่สิบล้อครับ มาจับหกล้อเล็กซาวไม่เป็นเลย
ไหน เรายกได้เด็กก็บอกมานะ
ใช่กระบอกยกได้ พอพอแล้วพอก่อนพอก่อนตาทอง
ไหลไปนั่นพอดีเหรอหนุนรอเนี่ยพอดีเราไปทักขาด
ทำรถมากี่ปีแล้วเจ้าอ่ะ
เออ ไม่ผ่านเลยตาทองอย่างนี้ ฮิ ขนาดขับไอ้หกล้อเล็กดับแล้วดับอีกดับอยู่นั่นแหละโอ้ยไม่ผ่านแล้ว ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านหรอกไม่ผ่านหรอก
กรุงเทพก็ไปมาหนึ่งรอบแล้ว
มือใหม่ครับ ตาทองมือใหม่ เกือบเอารถลงไม่ได้ครับ กำลังเอารถลงครับ ตาทองกับบังหลอ ปูช่างป๊อกสไลด์หลอน <laughs> สไลด์นี่มันอะไร ไอตัวหลอนยังไม่มาเลยยังไม่ตื่นแล้วมั้งพี่ว่า
ใจร้อนยังไม่ตื่นเลย
เออตายแล้ว
เอ้าเรื่องไรเนี่ย เจ้า
เออ คือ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 ใช้คนรุนแรงต้องตาทอง <laughs> ใครไปตาทองไปใช่ไหมนี่ ฮะ
ลงไป
ตาทองไปใช่ไหมนี่
ใช่
เออ
ใครเจอกระโบกมือด้วยนะครับเนี่ยครับกรุงเทพครับไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพเขาวันนี้ตาทองขับสไลด์เล็กเข้ากรุงเทพ ขนรถตุ๊กตุ๊ก <laughs>
ไปมาแล้วรอบนึงแล้ว
อ้าวไปมาแล้วรอบนึงบ่ฮะ
แล้วรอบนึงแล้ว
เออ คือคือคือ
ไปเจ้าไปเอานั่นไปเดี๋ยวผมเอาออกให้
เอาดูก็ได้
เอ้ย นั่นแหละใบขับขี่มีอะไรมีก็ไม่พกไว้กลัวอะไรเขาถามบ้าน มาบ้านใครมาบ้านเสียป๊อกรถสไลด์ว่างั้นเขาจะกล้าจับนี่แต่ทอง
ได้ที่เราเหรอ
<laughs> จับมือเขา
เขาเขาถามผมเมื่อกี้เนาะ ไปไหนก็ลง มา มาช่างป๊อกครับช่างต้อม
อ่ายกยกถาดขึ้นก่อนตาทอง มันจะมันจะไหลดี โอ้ ลงเลยครับ
โอ้น่าซื้อก็เลย
น่าซื้อครับ
น่าจะกลับได้เลย
เครื่องแปดแปดเลย เครื่องแปดแปดเครื่องดีด้วย
อยู่อำเภอบ้านกรวดครับ
ถึงถาดกลับคืนแล้วครับ
ชนร้อง
อย่าเพิ่งหนีแต่ทองเอาอันนี้ก่อน ติดเลยล่ะ เอาดึงไปเลยตาทองดึงไปเลย ดึงไปดึงไป ดึงไปดึงไป
โอ้เอาขึ้นแล้วโตจะบอกหมดราคาหรอกเนี่ยคันเนี่ย
นี่อร่อยอะพี่
หมดราคาเลยแล้วตาทอง เอ๊ะ
ถ้ารถเก๋งก็ไม่กล้าเขาอันนี้รถช่างปกติไม่เท่าไหร่หรอก
<laughs>
เอาได้มีตังค์เหรอ
เอ๊ะ เขาให้เซ็นอยู่
โอ้เอา
<laughs>
เป็นคนที่คุณแล้ว
นะครับตอนนี้จะเอา เอาตู้ด่าให้กันเลยเหรอ เดี๋ยวจะเอาลงครับ สามล้อไปทางกรุงเทพ โดยตาทองสไลซิ่ง เบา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 ตาทองเบาเบารถมารถมา ลงครับลง พ่อพ่อ เอาลงครับตัวนี้ ลงแบบช้าๆนิ่มๆ บ้านเราบ้านเราไม่มีช่างหรอก มีอยู่แต่ว่า
มีแต่ไม่มีสายมันไม่มีอะไร
มันเป็นไรครับ ฮะ
สายพานราวลิ้นขาด
บ่โอ้ ได้ห้าสูบสามสูบบ่ บ่ โอ้ยขับรถซูซูกิมันก็ผ่านแล้ว
มันมาหลายรอบแล้วมันมาสิบกว่ารอบแล้ว
บ่เป็นหยัง
นี่มันมาบ้านสิบกว่าเทื่อแล้ว
บ่เป็นหยังนะเถื่อ
เป็นหยังก็เทื่อมามี
มาแต่สายลาย
ไปอำนาจเจริญสองเทื่อ
สีเขียวเพื่อใด ขู่ขัน อืม มาแต่ขู่ขัน สายพานลาลิ้นขาด เครื่องซูซูกิสามสูบพวงมาลัย power อ้าว <laughs> ขึ้นเลยขึ้นเลยเออขึ้นจับรถดึงกลับก่อน เอาไปเลย ตาทองตาทองถอยมาเลยตาทอง มานี่เลย
เอาก็ได้เนาะ
เราจะเก็บไป
เออ เอาเข็นเข็นไป
เห็นเอาก็ได้ก็
โอ้เมื่อ
ก็ล้อขึ้นไปบังคับ
เออ
เอาไม่ไม่ไม่ปล่อยถาดให้สุดล่ะ
เอาถาดวางเลย
ตัดเลย
เพราะว่ามัน
เก็บลงจะได้เก็บขึ้นเลย
มันเข็นขึ้นเลยง่ายตาทอง
เออตัดกองแล้ว
ถาดกองแล้วจะกลัวอะไรเออตายแล้วอย่างงี้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ผ่านตาทองไม่ผ่านเลย
ทำไม่ค่อยเป็นทำไม่ค่อยเป็น
ไม่ตาทองไม่เป็น เที่ยวแรกเมื่อกี้ยังดับสามสี่เที่ยวเลยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้ เออ กองเลยเออกองกับพื้นเลย เออ ไปเหมือนกันมั้นี่ เออ <laughs> โบยโบย
ได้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 
ได้ได้ได้
ไหวไปน้ำหลอกเลยน้ำรถ
ไม่เขามี
โอ้ รถยางแพงเข็นขึ้นเออเออ
หมดแล้ว
มันสอบไปเย็น
เดี๋ยวเอาเอาขึ้นก่อน
หมุนก่อนนะ
นุนก่อนนุนก่อนเออ
ไปก็
อีกอีกไหมตะลองแค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นก่อนค่อยนี่แต่ว่าไอ้อันนี้
สไลด์ขึ้นก่อนก็ได้
พอแล้วมั้ง
ต้องก่อก่อนไหน
ได้แล้วเดี๋ยว
ตาทองก่อก่อนกลัวรถมันไหล
นี่ไม้หนุน
อาหินูอาหินู เออ ข้างหน้าเลย อ่า
โอ้ยแค่นี้ไม่หนักอะไรหรอก
นี่ <laughs> สี่คนเมื่อกี้ยังดันไม่ขึ้นแล้วตาทองอี
รัดสตรีเส้นเดียวรัดมาแล้ว
เดี๋ยวดึงขึ้นครับ คันนี้เป็นของอู่ช่างป๊อกนะครับรถล้อคู่เพลาลอย อู่ช่างป๊อกครับ
ถ่ายรูปสวยๆหน่อยนะ
เออ
สวยด้วยครับ
โดย ตาทองครับวันนี้ รับหน้าที่เป็นมือสังหารจัดส่งกรุงเทพ
สามล้อสามล้อ
เอาขึ้นเลยตาทอง เอาลงเลยครับ เอาลงเลยเอาลงเลย
นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่ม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 
รถเก๋งสบายใจได้
เออ ลาดทันแหละครับบ่ให้มันโดด
ข้างครับ โอเคครับผมใส่รถเก๋งสกายนะ
เดินทางเข้ากทมครับวันนี้โดยตาทอง ตาทองแดงนะครับ อู่ช่างป๊อกเป็นพลขับวันนี้จัดส่งลูกค้า โดย
บางแง่ด้วยครับบางแง่
อ๋อ
บางแง่ด้วย
บางแง่ไม่ไปครับบางแง่วันนี้ <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงหลาน เป็นสามล้อนะครับ โอ้ หนึ่งเก้าห้าขอบสิบห้าครับ แม็ก จะดิดคู่ โอ้
ไม่ติดกระดูกมูลไม่ออก
มาครับวันนี้จะส่ง เช่นเดิมปลายทางกรุงเทพ
ไอ้อันใหญ่ก็ไว้ในรถเราจะแงะเขามีงานเนี่ย
<laughs> เออ มันหนักก็ไม่รู้เรื่องเลย สนใจนะครับ จะใช้บริการกับอู่ช่างป๊อกนะครับ เข้าไปที่ เฟซบุ๊กนะครับ อู่ช่างป๊อกนะครับ อู่อู่ป๊อกกันช่างบุรีรัมย์หรืออู่ช่างป๊อกนะครับ แฟนเพจ รับขนย้าย ยกย้ายนะครับรถทุกชนิด วันนี้โดยตาทองครับจัดส่งกรุงเทพ
มีหลายไซส์ให้ลูกค้าเลือก
มีหลายไซส์นะครับรถมีเยอะนะครับมีทั้งสไลด์สิบล้อรถยกนะครับทั้งหกล้อทั้งสิบล้อนะครับหรือ จะเป็นหกล้อเล็ก
รถดินด้วยที่ตกถนนหนทาง
นะ รถตกนะครับฝากไว้ด้วยกันละกัน บริการ ด้วยใจประทับใจคุณภาพนะครับ กับ ลูกน้องทีมงานที่ได้มาตรฐาน
ไว้นี่ นะไว้ในเนี่ย
เต้นออกละฮะ
บอเต้นด็อก
เป้ามัน
นั่นแหละเต้นออกมาไว้นี่
เป้ามัน
เอามาไว้พี่
เออ
เป้ามันนั่นแหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใน YouTube ช่องนายดังรถเก่าซิ่งนครเขินทีมด้วยกันละกัน
เวลาเป้าไปดู
นะครับวันนี้จะส่ง
มาเป้า
เช่นเดิมครับขอบคุณกันละกัน
เป้ามัน